อีคอมเมิร์ซ
มันคือแอปแอปหนึ่งชื่อ moomall ซึ่งเราต้องโหลด
ใช่ พี่ก็แค่เข้ามาแล้วก็เลือกซื้อสินค้าที่จะได้
ซึ่งตอนนี้เรามีแล้วคุณมีสินค้าแล้วมีพันธมิตรที่อยู่ในนี้แล้ว
ใช่ครับ เยอะแยะเลยนะครับ
เยอะแยะเลย
คือสินค้าที่เราใช้กันในชีวิตประจำวันนี่แหละ ไม่ใช่สินค้าอย่างเดียวมีกลุ่มพวกบริการด้วยก็คือ voucher ร้านอาหาร แล้วเดี๋ยวก็จะมี Delivery เข้ามาร่วมเป็น partner เราด้วยก็คือเราก็ใช้ชีวิตประจำวันซื้อของปกติ
อืม
เพียงแต่ว่าพี่อยากจะเข้ามาเพื่อที่จะมีรายได้นะมาสร้างรายได้ด้วยการไปบอกต่ออย่างเงี้ยนะครับเราก็ต้องบอกว่างั้นก็ต้องซื้อแล้วก็เก็บคะแนนให้ได้ครบ
ครับ
สองร้อยห้าสิบ คะแนน ทุกสินค้ามันก็จะมีคะแนนของมันจากไหน
ซื้ออันนี้ได้สิบแต้มซื้ออันนี้ได้ร้อยแต้มว่ากันไป
อ่าใช่
รวมให้ได้สองร้อยห้าสิบ
ก็จะได้เป็นสมาชิกที่เราเรียกชื่อว่า Pacer ก็สามารถชวนเพื่อนฝูงมาซื้อของกันในนี้มากินใช้กันในนี้ชวนผ่านแอปได้เลยครับ เพราะมันก็แค่ส่งลิงก์ไป
อ๋อส่งลิงก์ไปว่าฉันมีแอปนี้นะเธอลองเอามาดูสิ
ใช่หรือว่าส่งลิงก์สินค้าไปก็ได้เฮ้ยเนี่ยแชมพูอันนี้น่าใช้ก็ส่งลิงก์สินค้าไปถ้าเขาสนใจเขาก็กดซื้อก็เป็นสมาชิกของเรา
อ่า อ่า
เขาก็เป็นสมาชิกถือว่าอยู่ในทีมเรา ถ้าเกิดเขามีการซื้อต่อเนื่องเราก็ได้ค่าการตลาดกลับมาด้วย มันเป็นการเอากำไรน่ะไปคืนให้กับผู้บริโภคก็เลย
ก็ต้องได้รับความร่วมมือจากแบรนด์ต่างๆ
ก็มีเยอะแยะเลยครับในชีวิตประจำวันเลยมีทั้งมีพวกร้านอาหารแบรนด์ดังต่างๆบาร์บีคิวพลาซ่าหรือว่าพิซซ่าฮัทอะไรพวกเนี้ย
ที่มีชื่อเสียง
ใช่
สิ่งที่จะเกิดประโยชน์ก็คือนอกจากคุณได้ซื้อแล้วคุณก็อาจจะสร้างรายได้ให้ตัวคุณเองได้
ใช่ครับช่วงนี้โควิดด้วยผมมองว่าหลายๆคนก็อาจจะคิดถึงเรื่องการต้องมีรายได้เสริมละต้องมีหาช่องทางอื่นบ้างละ
มันอาจจะเป็นอาชีพหนึ่งที่นั่งทำอยู่ที่บ้านได้